เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาเคี่ยวน้ำตาลค่ะ เอาไว้ราดข้าวแต๋นกัน สูตรนี้นะคะทำออกมาแล้วสีสวยมาก กินแล้วไม่ติดฟันที่สำคัญนะคะ ตกทรายแล้วสีไม่จืดค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราตั้งไฟก่อนค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวได้ทั้งความหอมแล้วก็ความหวานค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ เคล็ดลับสีสวยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อตัดหวาน น้ำตาลของเราก็จะได้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ เวลาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้เราเคี่ยวไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ สำหรับใครนะคะที่จะทำกินหรือทำขาย การเคี่ยวน้ำตาลสำคัญมาก สูตรนี้นะคะเป็นสูตรของทางร้านเองค่ะ เอามาแบ่งปันให้สำหรับใครที่อยากจะทำเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักค่ะ พอน้ำตาลเริ่มเดือดนะคะ เราอย่าเพิ่งปิดไฟ ให้เราเคี่ยวน้ำตาลให้น้ำตาลละลายดีก่อนค่ะ ให้มันเหนียวเข้ากันก่อน ให้เหมือนนมเหนียวเหมือนนมข้นก่อนค่ะ เวลาที่น้ำตาลตกทราย สีน้ำตาลจะได้ไม่จืดนะคะ แต่ถ้าเราเคี่ยวแค่พอน้ำตาลละลาย เวลาน้ำตาลตกทราย สีเขาจะจืดลงค่ะ แต่ถ้าเราเคี่ยวนานเกินไปหรือเคี่ยวจนเหนียวเกินไปเนี่ย น้ำตาลก็จะติดฟันค่ะ เวลาที่เราเคี่ยวน้ำตาลเราก็อย่าเคี่ยวนานเกินไป แล้วก็อย่าเคี่ยวให้เหนียวเกินไปค่ะ สำหรับใครที่จะทำไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม ไม่ว่ามันจะยากหรือมันจะง่าย แค่เราลงมือทำ เราเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ